น็อกน็อกน็อกหารถมือสองอยู่หรือเปล่า ถ้าซื้อรถมือสองต้องดูตามนี้เลยค่ะ ปัจจุบันซื้อรถมือสองก็ไม่ใช่เรื่องผิดอะไรนะคะ แถมประหยัดเงินในกระเป๋าลงได้ด้วยค่ะ แต่ก่อนซื้อต้อง make sure ห้ามโดนหลอกด้วย 3 ข้อดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 ตรวจสอบหลักฐานต่างๆของตัวรถค่ะ นอกจากตรวจสอบสภาพรถภายนอกแล้วนะคะ สิ่งที่คุณตรวจสอบก็คือเอกสารต่างๆ อาทิเช่น สมุดคู่มือจดทะเบียนรถค่ะ ในสมุดคู่มือจดทะเบียนรถนะคะ จะระบุผู้ครอบครองค่ะ วันที่ครอบครอง เลขตัวถัง เลขเครื่องยนต์ หรือแม้แต่สีของตัวถังนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะต้องตรงกับรถที่นำมาส่งต่อให้เราค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ หลีกเลี่ยงการโอนลอย การโอนลอยเนี่ยถือว่าเป็นวิธีที่นิยมมากเลยนะคะในปัจจุบันเพราะว่าสะดวกค่ะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ควรทำกับสถานที่ที่ไว้ใจได้ เช่นเต็นท์รถมือสองที่มีประวัติการขายมาอย่างยาวนานค่ะ หากคุณทำการโอนลอยกับผู้ขายที่คุณไม่ได้รู้จักมักจีมาก่อนนะคะ แล้วผู้ขายทราบอยู่แล้วค่ะ ว่ารถคันนั้นเป็นรถที่ได้มาโดยผิดวิสัยนะคะ หรือผิดกฎหมาย ผู้ขายก็ทราบอยู่แล้วค่ะ ว่าไม่สามารถโอนกรรมสิทธิ์เป็นของผู้ซื้อได้โดยเด็ดขาด ดังนั้นคุณก็อาจจะโดนลอยแพได้ค่ะ ดังนั้นค่ะในขั้นของการโอนรถเนี่ยควรจะจับมือกันนะคะ จูงกันไปเลยนะคะ ที่สำนักงานขนส่งแล้วก็เปลี่ยนชื่อของเจ้าของรถทันทีเลยนะคะ ก็จะได้สบายใจทั้งสองฝ่ายด้วย ข้อที่ 3 ค่ะ เช็คประวัติรถกับขนส่งค่ะ แค่คุณทราบเลขทะเบียนแล้วก็รหัสตัวถังของรถนะคะ คุณก็สามารถนำข้อมูลนี้ไปเช็คกับทางขนส่งได้เลยค่ะ คุณจะทราบเลยนะคะว่ามีประวัติการชำระภาษีอย่างไรบ้าง มีประวัติการทำผิดกฎหมายอย่างไรบ้าง และมีการจดทะเบียนที่ไม่ถูกต้องเกิดขึ้นหรือเปล่าค่ะ ก็จะทำให้เราสบายใจได้เลยนะคะ ว่ารถที่เรากำลังจะครอบครอง มีประวัติเป็นไปเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะนอกจากจะซื้อรถดีๆแล้วนะคะ การมีประกันไว้ให้อุ่นใจก็เป็นเรื่องที่ดีเช่นกันค่ะ เช็คประกันเปรียบเทียบกว่า 20 บริษัทประกันภัยชั้นนำได้ง่ายๆใน 3 วินาที คลิกที่ลิงก์ด้าไบโอนะคะ หรือว่า www.silkspan.com ค่ะ